คนนี้ใช่ไหม บานเชียร์หงเซนไกเซโดเติมแกร่งในช่วงแดนกลางนะ คิดไม่ออกบอกซาร่านะ ประตูสู่ท็อปโฟร์เปิดกว้างอีกครั้ง ห้าข้อ Liverpool ไม่พลาดเผด็จศึกกับทางฟูแล่ม ไม่ใช่งานง่ายซะแล้ว ครบสุดปลาบปลื้มใจ Liverpool ชนะไป ห้า เกมติดต่อกัน ชมหนึ่งแข้งสุดคงเส้นคงวาในครั้งนี้ สถิติสุดโหดเฮนโดยกย่องความยอดเยี่ยมต่อเนื่องของซาร่าในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางจอห์นบาร์นตำนานปีกของหงแดง Liverpool ยอมรับนะว่าอยากจะเห็นทีมรักของตนเซ็นสัญญากับทางมอยเซส ไกเซโดกองกลางดาวรุ่งชาวเอวาดอร์มาจากทางไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเชื่อนะว่าแข้งรายนี้จะสามารถมาเติมเต็มความแข็งแกร่งตามที่ทางเจเกนคอฟต้องการได้ลงตัวโดย Liverpool มีข่าวต้องการกองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีนักเตะมากมายถูกสื่อนำมาเชื่อมโยงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นก็คือไกเซโดในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่บาร์นนั้นรู้สึกว่ามีคุณสมบัติตรงใจเขาที่สุดแล้ว ผมคิดว่าเขาสามารถเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าสำหรับทาง Liverpool ได้ ถ้าพวกเขาเล่นในระบบกัน โดยที่ใช้กองกลางตัวรับสองคนแบบในเวลานี้ มอยเซส ไกเซโดจะเป็นนักเตะที่มาเติมเต็มได้อย่างลงตัวที่สุดแล้ว เพราะเขาทำงานหนักมาจากแดนกลางในสไตล์เดียวกันกับทางจอร์แดนฮาร์เดอร์สัน เชมิเนอร์ ฟามินโจ และก็ชินี่วายดุม สมัยที่ยังอยู่กับทางทีมในครั้งนั้น การมีนักเตะอย่างทางกาเซโดในแดนกลางเนี่ยจะทำให้ฟูลแบ็กสองข้างสามารถเติมเกมรุกได้โดยที่ไม่ต้องกังวลใจ เพราะแดนกลางจะมีการยืนที่แข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นการมีเขาอยู่ในทีมจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากสำหรับทาง Liverpool ในครั้งนี้ Liverpool สร้างผลงานชนะในเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดติดต่อกันแล้ว เมื่อล่าสุดนั้นเปิดบ้านพิชิตฟูแล่มไปหนึ่งต่อศูนย์ จากการลงสนามเมื่อวันพุธที่ สาม พฤษภาคม เพิ่มโอกาสฝันถึงการคว้าอันดับท็อปโฟร์มากยิ่งขึ้นไปอีกในครั้งนี้ จากสถานการณ์ล่าสุดหงแดงนั้นรั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนน โดยมีแต้มตามหลังแมนยูนะฮะ ทีมอันดับ สี่ เหลือเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้น แม้จะลงเล่นมากกว่าผีแดง สอง นัดก็ตามที เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนกันแล้วกัน โชต้าไม่ฟิตนั่งสำรองนะ โดยดิเอโกโชต้าฮีโร่นัดก่อนที่ Liverpool นั้นเปิดบ้านสยบสเปอร์สุดมันไป สี่ต่อสาม ช่วงต่อเวลายังมีปัญหาที่หลังนะฮะ และก็ต้องนั่งเป็นตัวสำรองข้างสนาม เนื่องจากไม่ฟิตเต็มร้อย จากการจัดทัพรับมือฟูลแลม เจเกนคอปเองก็เปลี่ยนโผตัวจริง สาม ราย โดยหันมาใช้จอร์แดน ฮานเดอร์สัน ดาวิน ตูเชส และคอสตาส ซิมิคาส ออกสตาร์ทโดยเหตุนี้ แอนดี้ โรเบอร์สัน ฮาวิ เอเรียช และโคดี้กักโป จึงหล่นไปนั่งในซุ้มม้านั่งสำรอง ขณะที่ อิบราฮิมาโกนาเต้ลงเล่นให้กับทางเรดแมชชีน ครบ ห้าสิบ นัดพอดิบพอดี จะมาข้อที่สอง เจ้าสัวน้อย กระอักขาดสองแกนหลังในครั้งนี้ โดยฟูลแลมซึ่งนัดก่อนเนี่ยแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในรังของตนเองแบบหวุดหวิดไป สองต่อหนึ่ง บุกมาเยือนแอนฟิลด์โดยปราศจากสองคีย์แมน อันเดรส เปเรล่า และก็ทีมบริมที่มีปัญหาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงเล่นไปตลอดทั้งซีซั่นแล้วโดยเหตุนี้เองนะฮะที่เมืองกรุงจึงหันมาใช้งานทอมเคียนี่ซึ่งได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยรวมถึงเวนเรียมที่ถูกส่งลงมาเป็น สิบเอ็ด คนแรกในครั้งนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วมาโกซิวาปรับทัพมากถึง ห้า ตำแหน่งโดยนอกจากทางเชนนี่กับทางวินเรียนที่ได้คืนโผตัวจริงแล้วเชดริกโซอาเรสซาซาบรูคิชและก็อิซาดิยอฟก็ได้ออกสตาร์ทเช่นเดียวกันและที่สำคัญเจ้าสัวน้อยต้องลงเล่นถี่ยิบถึง สี่ นัดในรอบ สิบเอ็ด วันในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สาม ซาลาห์พึ่งพาได้เสมอนะ ว่ากันตามจริงฟูแล่มบุกมาต่อกรกับ Liverpool ได้ไม่เลวเลยนะฮะและก็มีโอกาสทำเสียวใส่เจ้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันซึ่งถือว่าสร้างปัญหาให้กับทางแนวรับของเรดแม็กชีนได้ไม่มากก็น้อยอย่างไรก็ตามทำหนบธรรมเนียมของเจ้าสัวน้อยมาแตกจนได้เมื่อทางดิยอฟได้ทำฟาวล์ตูเยสจนเสียลูกโทษและโมก็สังหารไม่พลาดพาเจ้าบ้านนำหน้าในช่วงนาที สามสิบเก้า แม้ว่าทางการยิงลูกโทษ สิบสอง หนหลังสุดนี้เขาจะตะบันพลาดไปถึง สี่ ครั้งก็ตามทีจากประตูดังกล่าวทำให้ดาวยิงทีมชาติอียิปต์สอยตาข่ายในแอนฟิลด์ได้เป็นลูกที่ เก้าสิบเก้า แล้วในทุกรายการแถมเป็นลูกที่ สิบ ใน สิบเอ็ด เกมหลังของเขาด้วย หลังสลับศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้ไม่เพียงเท่านั้นบังโมยิงประตูในเกมเหย้าทุกรายการได้เป็นนัดที่ แปด ติดต่อกันอีกด้วยนะครับคือ เก้า ประตูซึ่งถือเป็นสถิติที่ต่อเนื่องที่สุดของนักเตะหงแดงในช่วงเกมที่กับทางแอนฟิลด์ตามตั้งแต่หลุยส์ ซัวเรสทำได้เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ คือ แปด นัดเช่นเดียวกันอีกทั้งถึงขณะนี้ King of Egypt เป็นขุนพลทีม Liverpool คนแรกที่กระทุ้งประตูเกมลีกได้เกินกว่า สิบแปด เม็ดรวมแล้ว หก ซีซั่นนับตั้งแต่สโมสรเลื่อนชั้นขึ้นมาได้หนล่าสุดเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สี่ หงเอาอยู่ฟาดนิ่มๆอีก สาม แต้มบูฟาดนิ่มๆแม้ว่านัดก่อนหงแดงจะหวิดเสียท่าโดนสเปอร์แบ่งแต้มทั้งที่นำไปก่อนถึง สาม ประตูนะฮะแต่ฟูแล่มก็มีพิษสงน้อยกว่าไก่เดือทองหลายขุมจึงไม่เป็นปัญหาที่เจ้าถิ่นนั้นจะรักษาสกอร์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แม้จะต้องอาศัยอาริซงอาเบเกอร์โชว์ซูเปอร์เซฟปัดลูกยิงระยะเผาขนของคาร์ลอสวินิซิอุสปฏิเสธโอกาสตามตีเสมอของทีมเยือนก็ตามครบ เก้าสิบ นาที Liverpool เก็บอีก สาม แต้มอย่างไม่ยากลำบากมากมายนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าสัวน้อยไม่ได้งัดลูกหนังออกมาใช้เลยจึงทำให้ทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์เล่นกันได้อย่างสบายใจเฉิบแม้กองเชียร์อาจจะมีเสียวเล็กน้อยเนื่องจากมันเป็นเกมที่ไม่มีใบเหลืองถูกแจกให้กับนักเตะของทั้งสองฝั่งเลยแม้แต่ใบเดียวโดยในเกมนี้ทั้งสองทีมส่งบอลเข้ากรอบได้ถึง สาม ครั้งเท่ากันแต่แน่นอนว่าเจ้าบ้านเนี่ยได้ส่งยิงมากกว่ารวมแล้ว สิบห้าต่อเก้า ครั้งและครองบอลได้เหนือกว่า ห้าสิบแปดต่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ เมื่อเป็นซะอย่างนี้ Liverpool จึงเฮเป็นนัดที่ ห้า ในลีกแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นนะว่าเครื่องจักรสีแดงกลับเข้าที่เข้าทางกันแล้ว และชวนให้สาวกเดอะคอปเนี่ยได้ฝันถึงโอกาสในการลุ้นคว้าอันดับท็อปโฟร์มากยิ่งขึ้นไปอีกนะ และสุดท้ายข้อที่ ห้า นะผม โปรแกรมเป็นใจอย่างแรงเลยนะ โดยหากจะบอกว่า Liverpool จะชนะในเกมลีก เก้า นัดรวดเนี่ย ไม่ทราบว่าจะมีใครเห็นด้วยหรือว่าแย้งหรือเปล่านะ ถึงขนาดนี้เรดแมชชีนเหลือโปรแกรมให้ลงเล่นอีกเพียงแค่ สี่ เกม และเมื่อมองถึงดูคู่แข่งพวกเขา ก็เหมือนกับว่าทีมของเจเกนคอฟน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะ ฉะนั้นแล้วโอกาสซีลอันดับท็อปโฟร์ของ Liverpool ยังเป็นไปได้ไม่น้อย แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเกมเหลือน้อยกว่าแมนยูก็ตามที เพราะอย่าลืมนะว่าผีแดงจะต้องตัดแต้มกับทางไบรตันในคืนวันพฤหัสบดีนี้ และไม่ว่าฝ่ายไหนจะสะดุดหัวขมำทีมจากโรแอนฟิลด์ก็จะได้รับประโยชน์จากทีมทั้งสิ้น นอกจากนี้แมนยูแล้วครอปเองก็ยังแสดงความเป็นกังวลใจต่อทางนกนางนวลเช่นเดียวกัน เนื่องจากทีมของโรเบโตเดอแซปี้ลงเล่นน้อยกว่าเรดแมชชีนถึง สาม นัด และก็มีแต้มตามหลัง เจ็ด แต้ม แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับทางปีศาจแดงสักเท่าไหร่นัก ที่ทีมอันดับ แปด รายนี้มีคิวเจอกับคู่แข่งเขี้ยวลากดินหลายนัด และไม่รู้นะว่าจะเก็บแต้มเพิ่มได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าในครั้งนี้ ต่างกับทางสถานการณ์ของ Liverpool ซึ่งแม้ว่าเหลือเกมให้ลงเล่นน้อยกว่า แต่พวกเขามีโอกาสเก็บแต้มได้อีก สิบสอง แต้มเลยทีเดียว โดยเฉพาะนัดบู๊กับทางเลสเตอร์ และเซาท์แฮมป์ตัน แต่กับทางเบรนท์ฟอร์ด และก็แอสตันวิลล่าอาจเป็นงานยากเล็กน้อย และอย่างนี้จะไม่ให้กองเชียร์หงส์แดงแอบอมยิ้มยังไงไหวกันแน่ เจเกนคอฟกุนซือ Liverpool ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในครั้งนี้โดยประตูชัยจากการยิงจุดโทษของ Mohamed Salah นาที สามสิบเก้า พาหงส์แดงเอาชนะฟูแล่มไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ เก็บเพิ่มไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ ห้า โดยที่ไล่จี้อันดับ สี่ อย่างทาง Manchester United อยู่ถึง สี่ แต้ม แต่แข่งมากกว่า สอง นัด ซึ่งคล็อปกล่าวว่ามันคือสุดยอดของความพอใจ คือสิ่งที่คุณต้องการ การชนะ ห้า นัดติดต่อกันเป็นเรื่องที่ยากเป็นอย่างมาก ถ้ามันง่ายใครๆก็คงจะทำได้ มีหลายจังหวะที่เราทำได้ดีในเกมเกมนี้ แน่นอนว่าอาริสันคือผู้เล่นที่คงเส้นคงวาที่สุดในรายการนี้ ผมเคยพูดไปสองครั้งแล้วนะ เขาเก็บคลีนชีทให้กับเรา มีช็อตเซฟที่น่าเหลือเชื่อสำหรับเขาด้วยในครั้งนี้ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีม Liverpool ได้กล่าวยกย่องความยอดเยี่ยมต่อเนื่องของ Mohamed Salah เพื่อนร่วมทีมชาวอียิปต์ โดยซาลาห์ทำประตูที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ของเขาในเกมนัดที่ สามร้อย ซึ่งเป็นเกมสุดดราม่าที่ Liverpool เอาชนะสเปอร์ไปได้ สี่ต่อสาม ที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยประตูนี้ทำให้นักเตะหมายเลข สิบเอ็ด ขยับมาอยู่อันดับที่ หก ลำดับรายชื่อดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ Liverpool โดยเหลืออีกเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นที่จะทำให้เขาทำสถิติในการยิง สามสิบ ประตูอีกหนึ่งฤดูกาลได้สำเร็จ โดยในคอมคอลัมน์นะฮะสำหรับหนังสือโปรแกรมทางการเกมในค่ำคืนวันนี้แฮนเดอร์สันเขียนว่าเมื่อนักเตะคนหนึ่งโชว์ฟอร์มระดับสูงอย่างน่าเหลือเชื่อเป็นปกติสิ่งต่างๆที่มีพวกเขาทำในบางครั้งก็สามารถถูกมองเป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ